ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินเข้า True Money Wallet และก็ธนาคารทุกสาขาฟรีวันละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเลยนะครับ ก็ผมจะใช้แอป royalcasino เป็นแอปในการหาเงินฟรีๆนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีแอปนี้ผมจะทิ้งลิงค์ดาวน์โหลดไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ไปดาวน์โหลดกันมาได้ครับ แอปนี้แอปดีครับ แอปอันดับหนึ่งในดวงใจผมเลยครับ หาเงินได้วันละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน อาจจะเป็นหลักหมื่นหลักแสนเลยก็ได้นะครับ ถ้าทุกคนตั้งใจจริงๆนะ ก็เมื่อทุกคนดาวน์โหลดแอปนี้มาแล้วนะ ทุกคนเข้ามาหน้า มันได้เจอหน้าตาแบบนี้นะ ผมก็ไปสมัคร ไอ ดี ใหม่มาเพื่อจะมาแนะนำทุกๆคนเลยนะครับ เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ นี่ทุกคนเห็นแถบด้านล่างไหมครับ นี่แถบแถบตรงนี้นะ ให้ทุกคนกดเข้าไปตรงคำว่ากิจกรรมนะ ให้ทุกคนเห็นตรงด้านซ้ายนี่ไหมครับ นี่ครับ เข้ามามันจะเจอระบบโปรโมชั่นนะ มันจะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้นะ มันได้ขึ้นให้เรากรอกโค้ดนะ ให้ทุกคนกรอกโค้ดไปเลยนะ ผมจะแปะโค้ดไว้ในคลิปเลยนะครับ ให้ทุกคนกรอกไปเลยครับ พี เอ็ม ซี นะครับ ห้าศูนย์ห้าห้าเก้าสี่สอง นะ นี่ผมจะกรอกให้ดูเลยครับ พี เอ็ม ซี ห้าศูนย์ห้าห้าเก้าสี่สอง นะครับ โค้ดนี้ใส่ไปจะได้รับ หนึ่งแสนชิปไปฟรีๆเลยนะครับ ก็กดตกลงไปเลยนะ นี่มันจะขึ้นว่าผูกสำเร็จนะ แล้วมันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะ มันจะมีโค้ด ให้เรากดไปหน้าระบบหลังบ้านนะ นี่ชิปจะเข้าตรงไหนชิปก็จะเข้าไปตรงกล่องจดหมายตรงนี้นะ นี่มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะ เข้ามาในกล่องจดหมาย ให้ทุกคนกดรับไปเลยนะ มันจะเป็นหนึ่งแสนชิปนะ ผมจะบอกให้นะตัวกลางของแอปนี้นะ ก็คือชิปนะ เอาไว้แลกเงินฟรีนะ ก็คือหนึ่งล้านชิปเท่ากับหนึ่งร้อยบาทนะ หนึ่งแสนชิปเท่ากับสิบบาท ทุกคนใส่โค้ดผมแล้วทุกคนก็จะได้มาสิบบาทแบบฟรีๆเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรนะ ได้สิบบาทแบบฟรีๆ งงเลยครับ เออ ผมก็งงนะ อะไรมันจะง่ายขนาดนั้น ก็นอกเรื่องมามากแล้วนะครับ ก็ผมจะมาเข้าเรื่องกันเลยนะ ว่าสอนว่ามีวิธียังไงนะ ในการหาเงินหนึ่งวันละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งพันบาท ในการเข้า True Money Wallet แล้วก็ธนาคารแบบฟรีๆ ไม่เสียเงินเลยนะครับ ก็ ทุกคนจำที่ทุกคนให้ที่ผมให้ทุกคนใส่โค้ดของผมไปแล้วนะคะ นะครับ พี เอ็ม จี ห้าศูนย์ห้าห้าเก้าสี่สอง นะ มันจะขึ้นโค้ดตรงนี้เลยนะ นี่ นี่ครับ นี่ มันจะขึ้นโค้ดตรงนี้เลยนะ ให้ทุกคน กดเข้าไปเลยนะ กดเข้าไปที่โค้ดตรงนั้นเลยนะครับ กดเข้าไปมัน เดี๋ยวผมจะตัดไปหน้าที่ เป็น ตัวของเจ้าโค้ดนั้นเลยนะ ผมจะตัดไปเลยนะครับ อ่า พอกดเข้ามาแล้วนะ มัน มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะ ให้ทุกคน กดเข้าไปนะครับ นี่ สองอันนี้นะฮะ ล็อกอินไลน์กับล็อกอินเฟซ ผมล็อกอิน ไว้ที่ไลน์นะ ผมก็ กดเข้าไปที่ไลน์เลยนะครับ ทุกคนล็อกอินไว้ที่เฟซ ทุกคนก็กดไปที่เฟซนะ ผมล็อกอินไว้ที่ไลน์ ผมก็กดไปที่ไลน์นะ กดเข้าไปนะครับ นี่ กดเข้าไปเลยนะ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ ทุกคนกดเข้า เข้าสู่ระบบไลน์นะ กดเข้าสู่ระบบไปเลยนะครับ กดไปแล้วมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะ ทุก คนก็จะมี รหัสโปรโมชั่นหรือโค้ดเอาไว้โปรโมทเพื่อน แบบ โค้ดของทุกคนเองนะครับ ไม่ต้องเอาโค้ดของผมไปโปรโมทนะครับ เอาโค้ดของทุกคนไปโปรโมทเลยนะครับ แล้วทุกคนก็จะมีลิงก์เป็นของตัวเองนะ ลิงก์เชิญเพื่อนเป็นของตัวเองนะ นี่ครับตรง ยู อาร์ แอล นะ เป็นลิงก์ของตัวเองนะ ถ้าเราเชิญเพื่อนหนึ่งคนอ่ะ เราจะได้ชิปประมาณ สองแสน ชิปนะ ก็ต้องให้เพื่อนเล่น ครบหนึ่งชั่วโมงนะ แล้วรอล็อกอินสามวันนะ ทุกคนก็จะได้ชิปเต็มๆแบบ สองแสน ชิปนะ ชิปมันจะเข้าทุกๆวันพุธนะ พุธกับวันพฤหัสนะครับ สองวันนี้ ก็ ต่อไปก็คือเป็นการดึงผลกำไรนะ การดึงผลกำไรเนี่ยก็จาก ยอดโปรโมทนะ ที่เราไปโปรโมทมาได้นะ ถ้าเราไปโปรโมทมาได้ มันจะขึ้นเป็นการดึงผลกำไรตรงนี้นะ ให้ทุกคน กดเข้าไปที่ค้นหานะ มัน นี่ครับ มันจะแสดงผลกำไรที่เราได้ ในปัจจุบันให้ดูนะ มันจะรีทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะ เราก็คาดเดาไม่ได้แน่นอนนะ ว่ามันจะได้ผลกำไรหรือเปล่านะ บางอาทิตย์ก็ติดลบ บางอาทิตย์ก็บวกนะ แล้วแต่ดวงนะ ถ้าบวกเราก็ได้คลิปแบบฟรีๆเลยนะครับ ได้คลิปก็เยอะนะตรงเนี้ย ผมเคยได้หลักล้านนะครับ ก็ถามว่าถ้าเสีย ถ้าคนอื่นเล่น ต้องคุณต้องเป็นผู้เล่นที่เราเชิญมาแบบ เล่นเสียนะ เราถึงจะได้ชิปนี้มาเลยนะ แบบฟรีๆ ถ้าถ้าถามว่า ถ้าคนที่เราเชิญมาแบบเล่นได้อะ เราก็จะไม่เสียอะไรเลยสักบาทหนึ่งนะครับ ถ้า ก็ไม่ได้เสียอะไรนะ แล้วก็ผลจะดึงผลกำไรแบบติดลบเฉยๆนะ มันก็จะไม่ได้เสียอะไรไปเลยนะ มันดีอย่างนี้ครับ แอปนี้เอาไว้หารายได้เสริมฟรีๆนะ ผมจะตัดเข้าไปในหน้าเกมของเราเลยนะครับ เอาอันนี้เข้ามาที่หน้าอันนี้แล้วนะ
ก็ก็
สำหรับทุกคนที่ได้ ชิป มาแล้วนะ ทำทุกขั้นตอนที่ผมบอกไปหมดแล้ว ทุกคนก็จะได้ ชิปมาให้ทุกคนเติมไปอะไรก็ได้ครับ สิบบาท มันก็สามารถโอนชิปได้เลยนะครับ วิธีการโอนชิปให้ทุกคนกดเข้าไปที่ส่งชิปนะ นี่นะทุกคนจะเห็นนี่ ผมแนะนำแค่ หกคนนะ หกคนนี่นะ Royal Bank Royal Sale นะ Royal Purified Royal แปดแปดแปด ยี่สิบสี่ชั่วโมง Royal เฮงๆนะ Royal Bank นะ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนครับ หกคนนี้ ส่งไปได้เลยนะ นี่กดส่งไปเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มี ชิปในการส่งนะ ถ้าทุกคนจะส่งให้ทุกคนแอดไลน์ไปเลยนะครับ แล้วทุกคนก็บอกช่องทางที่ให้เขา โอนเงินมาได้แบบ ได้นะครับ ให้ทุกคนบอกช่องทางไปเลยไม่ว่าจะเป็นธนาคาร หรือจะเป็น True Money Wallet นะ หรือทุกคนไม่สะดวกไปตรงนั้นนะฮะ ให้ทุกคนกดเข้ามาที่ร้านแค่แลกรางวัลนะ นี่มัน สมัครเข้ามาแรกๆมันก็จะไม่มีอย่างนี้นะครับ มัน ก็เล่นไปประมาณสัก หนึ่งสองชั่วโมงนะ มันจะมีให้แลกเปลี่ยนชิปนะ ทุกคนจะมันจะมีบัตรห้าสิบ เก้าสิบ ร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยแล้วก็ละห้าร้อยนะฮะ ทุกคนกดแลกเปลี่ยนไปแลกเปลี่ยนมันจะเข้ามาที่ กล่องจดหมายนะฮะ อ่ะ ก็วันนี้ก็จะมาบอกแค่นี้แหละครับ แอปหาเงินฟรีนะครับ royalcasino อย่าลืมไปโหลดนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ